อ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะคะ แต่วันนี้พูดถึงพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขามีการประชุมพรรคกัน
ผลออกมาอย่างผลประชุม
ยังไม่ออกค่ะพี่เป๊ปซี่พิมพ์เช็คอยู่ วันนี้ที่จะมีการคุยกันแต่ฟังจากอาจารย์ชูศักดิ์เมื่อวานเนี้ยก็คือว่าน่าจะเสนอยื่นร่างประกบ แต่ว่า
คือพรรควันนี้ให้ความเห็นชอบใช่ไหม
ก็คือ
ร่าง256
แต่ว่าจะไม่เอาด้วยกับทางพรรคประชาชน เขาไม่ได้พูดตรงๆนะคะ
อ๋อ
แต่ฟังจับใจความได้ว่า เพราะว่าก็กลัวว่าถ้าเป็นอิสระขนาดนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะไปแตะหมวดที่ไม่ควรแตะ
ใช่ใช่ตรงนี้ อืม
เช่นหมวด1หมวด2เป็นต้น
อืม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้รอฟัง ผลของทางพรรคกันนะคะ
ครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมว่ามันก็จะสะท้อน สิ่งที่เป็นจุดยืนของพรรคนะ
ใช่
ว่าเสียงส่วนใหญ่มองอย่างไรเพราะว่า
ใช่ ใช่
เรื่อง256แล้วก็ตั้งสสรเนี่ย
อืม
มันจะแย้งกับ คำพิพากษาศาลรัฐธรรมนูญที่ 4/2564 ที่ก็เป็นประเด็นที่มีการสื่อสารกันตลอดนะครับ
ค่ะ
ซึ่งสาระสำคัญในนั้นก็คือถ้าคุณแก้256คุณตั้งสสร
อืมอืม
มันเท่ากับเป็นการร่างใหม่ทั้งฉบับมันก็ต้องทำประชามติก่อนผมว่าวันนี้ในที่ประชุมพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาคงจะต้องมีการถกเถียงกันแหละ
อืม ใช่
ว่าประเด็นนี้ตกลงถ้าพรรคเพื่อไทยบอกว่ามันสามารถเสนอได้โดยที่ไม่ต้องทำประชามติก่อนเนี่ย
ค่ะ
ก็แสดงว่าไม่ได้ให้ราคาไม่ได้ให้น้ำหนักกับคำพิพากษาศาลที่ 4/2564 นะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งหลายฝ่ายที่อ่านแล้วเนี่ยก็ไปในทิศทางเดียวกันบอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้มันต้องมีการ เข้าประชามติก่อนนะครับซึ่งประเด็นนี้ก็เป็นเรื่องที่เมื่อวานนี้ก็มีคุณธนกรใช่ไหม คุณธนกรวังบุญคงชนะนะครับที่ก็เป็นสสบัญชีรายชื่อก็มาทักท้วงเรื่องนี้เหมือนกันอดีตสวคุณสมชายแสวงการก็ทักท้วงประเด็นนี้เช่นกันนะครับ
ค่ะ
คุณธนากรเนี่ย ก็ตั้งข้อสังเกตว่าถ้าเรื่องนี้
อืม
เอาเข้าพิจารณานะครับ
อืม
แล้วมีการลงมติไปเนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นประเด็นที่จะมีการร้องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ
ใช่
แล้วก็คนที่ลงมติ ใน เรื่องนี้ที่มันต้องทำประชามติก่อนแต่ไม่ทำเนี่ยครับมันก็อาจจะเข้าข่ายความผิด157ก็เป็นข้อกังวลที่คุณธนากรนี่ก็เหมือนกับคือพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยเขาก็ไม่เห็นด้วย
อืมอืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าพรรคมีมตินะครับเข้าใจว่าน่าจะเป็นร่างของพรรค
ใช่
ไม่ใช่ร่างของพรรครวมรัฐบาล
ใช่
เป็นร่างของพรรคแล้วก็เพื่อที่จะเสนอไปประกบกับร่างของพรรคประชาชนซึ่งตรงนี้มันก็เป็นไปตามการร้องขอที่อาจารย์วันนอร์ขอให้ทางพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เสนอร่างเข้ามาประกบเพราะก่อนหน้านี้มันจะมีของพรรคประชาชน
ใช่
พรรคเดียวนะครับคุณไอติมและไอติมเนี่ยตลอดช่วงที่ผ่านมาเขาก็เดินสายไง
ใช่ค่ะ นี่ไงวันนี้ยังไปพูดที่สภาเลยพี่เป๊ปซี่เนื้อหาสำคัญก็คือว่าจะต้องทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ให้ได้เลยแล้วก็เกณฑ์ที่แก้ไข
อ๋อเนี่ยอภิปรายหรือว่าสัมภาษณ์อ๋อแถลงข่าว
ไม่แถลงหน้าสภาเลยค่ะยืนจังก้าแถลงอย่างมั่นคงมั่นใจเลย
เล่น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 เกินหน้าตักอ่ะ
จริง คือคนอื่นจะดิ่งเรื่องอะไรดิ่งไปไอติมจะดิ่งเรื่องแก้รัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับน่ะไอติมบอกว่าอย่างนี้เนื้อหาสำคัญ2เรื่อง คือเพิ่มหมวด 15/1 ก็อีหมวดเนี้ย
ก็เป็นประเด็นเดิม
เป็นหมวดที่ต้องทำประชามติก่อนไง
ใช่ใช่256นะครับ
แกก็ไม่
แก้รัฐธรรมนูญครับ
ก็ต้องดูว่าจะมีคนอื่นเนี่ยเสนอประกบไหม
อืม
ส่วนเรื่องที่2คือแก้ไขเกี่ยวกับเกณฑ์การแก้ไขรัฐธรรมนูญแปลว่าอะไรแปลว่าอยากให้แก้ง่ายขึ้นดูทรงแล้วนะคะ
อืม อืม
ก็ไอติมบอกว่าจากที่ฟังสมาชิกให้สัมภาษณ์บางส่วนเนี่ยแล้วก็คัดค้านร่างของพรรคประชาชนคุณไปหยิบรายละเอียดบางอย่างมาเองแต่ก็เข้าใจได้เป็นสิทธิ์ของสสสวจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยจะเสนอร่างประกบนะคะ
อืม ครับ
เจ้าตัวบอกว่าอย่างนี้จะแก้256ที่ตัดเงื่อนไข1ใน3ของเสียงสวออกไป
อันนี้ก็เป็นประเด็นที่มันรุนแรงนะครับ
โห ไปลดอำนาจสวเขานะคะ
อันนี้ก็ชัดเจนว่าจะไม่เอาสวล่ะ
ใช่
แล้วก็ เวลาลงมติมันก็ต้องพึ่งสวไง
เพราะรู้ไงว่าลงไปบางเรื่องอะสวเขาไม่เอาด้วยแน่นอนอย่างเงี้ย
คือมันสุดโต่งนะ น้องพิมพ์พี่ว่ามันสุดโต่งมากความคิดเห็นของพรรคประชาชนเนี่ยคุณจะหวังอาศัยเสียงสวแต่คุณจะไปตัดอำนาจสวในการมีส่วนพิจารณาให้ความเห็นชอบ1
ใช่ใช่
ใน 3เนาะ
คือมันเหมือนเด็กอะพี่เป๊ปซี่อะไรก็ตามที่ไม่เห็นด้วยกับเราอะเราออกไปให้หมดเลยอะ
แล้วประเด็นที่แถลงนี่ถ้าฟังอ่านนี่ไม่มีอะไรใหม่นะเขาก็แถลงย้ำแถลงซ้ำแล้วในช่วงก่อนหน้านี้นะครับก็รายงานกันคุณไอติมก็เดินสายไปเจอประธานศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็ออกข่าวว่า
ใช่ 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 อืม
ทำ2 ครั้งไม่ต้องเป็น3 ครั้งคือ2 ครั้ง 3 ครั้งนี่
อืม
ไม่ใช่สาระสำคัญ
ค่ะ
ที่สำคัญก็คือว่าไอ้แก้256ตั้งสสรเนี่ย
ค่ะ
มันต้องทำประชามติก่อนแต่คุณไอติมก็สามารถใช้ลีลาชั้นเชิงนะครับไปคุยกับอาจารย์วันนอร์จนอาจารย์วันนอร์ยอมอ่ะ
ใช่ ใช่
แล้วก็เป็นประเด็นที่พี่เปลวสีเงินเนี่ยนะครับท่านเขียนบทความวันนี้ในไทยโพสต์ ก็ตั้งข้อสังเกตวิจารณ์อาจารย์วันนอร์เหมือนกันก็บอกว่าเฮ้ยก่อนหน้านี้อาจารย์วันนอร์เมื่อช่วงต้นปียังเห็นอยู่เลยว่าไอ้การแก้256มันต้องทำประชามติก่อน
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่พอมาวันนี้เนี่ยอาจารย์วันนอร์กลับยอมที่จะบรรจุทั้งที่มันเป็นเรื่องเดียวกันเลยเรื่องเหมือนกัน
ค่ะ
เหมือนปี63นะครับที่มีปัญหาแล้วส่งไปให้ศาลรัฐธรรมนูญปี64 แล้วต้นปี67ในส่วนของพรรค
ค่ะ ค่ะ
ประชาชนเนี่ยก็เสนอตรงนี้เข้ามาแล้วอาจารย์วันนอร์ท่านก็ไม่เอาเข้าเพราะว่าฝ่ายกฎหมายก็บอกว่าเฮ้ยมันต้องทำประชามติก่อนแต่มาวันนี้อาจารย์วันนอร์เอาบรรจุ
ใช่ มันไม่ได้นะ อืม
ญัตติอาทิตย์หน้าแล้วนะ
ค่ะค่ะ
13 14นะครับเพราะนั้นก็คงต้องดูว่า ถึงสุดท้ายแล้วเนี่ยตัดสินใจอย่างไรแล้ววันนี้พรรคเพื่อไทยนี่เขาจะเสนอร่าง256ประกบไหมซึ่งการเสนอประกบเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นไปตามการร้องขอของทางคุณไอติมที่ไปร้องขอทางอาจารย์วันนอร์ไว้ไง
เอาไง ใช่ค่ะ
อาจารย์วันนอร์ก็เหมือนกับประนีประนอมเพราะว่าตอนต้นปีเนี่ยเคยแช่เย็นไอ้เรื่องนี้ไปแล้ว
ใช่
และเที่ยวนี้ก็บอกว่าเฮ้ยงั้นเสนอกลับมาใหม่จะได้บรรจุ อาจารย์วันนอร์แกก็เลยบรรจุก็เลยกลายเป็นประเด็นที่แบบไม่น่าเชื่อครับว่า เอ้ยอาจารย์วันนอร์แกจะเสียคนในสถานการณ์อย่างนี้ไหม
นั่นสิพี่เป๊ปซี่คือมันเมื่อก่อนก่อนจะเข้ารายการคุยกับพี่เป๊ปซี่ว่าถ้าสมมุติว่ามีคนทวงเยอะๆเนี่ยแกอาจจะไม่กล้า
ใช่ใช่
เหมือนเปรียบเทียบกับพรบจัดระเบียบกระทรวงกลาโหมนะคะตอนนั้นน่ะที่คุณประยุทธ์หัวเขียงเนี่ยแกแบบดึงดันจะเอาเข้าให้ได้ปรากฏว่ามันมีเสียงทั้งภาคประชาชนเสียงจากสสเอยหรือว่าสวบางส่วนเอยเนี่ย
อืม อืม
เฮ้ยอย่าทำนะมันทำไม่ได้นะทำแล้วคือพอเสียงค้านมันดังปุ๊บอย่างเงี้ย
ใช่ หรืออย่าง หรืออย่างตอนที่ชูศักดิ์จะเสนอร่างแก้รัฐธรรมนูญรายมาตราใช่ไหม่
ใช ใช
แล้วก็โดนคุณอนุทินเนี่ยเบรกหัวทิ่มเลย
่ เบรกใช่ใช่
เพราะฉะนั้นกรณีนี้เนี่ยครับผมว่าก็ต้องรอดูนะครับว่าที่สุดแล้วเนี่ยคือวันนี้ต้องรอดูว่าเพื่อไทยเนี่ยเขาสรุปยังไง
ใช่ พรรคเพื่อไทยใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าเสียงส่วนใหญ่บอกเฮ้ยมันไม่ได้คือมันไม่ควรรั้น แล้วศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยวินิจฉัยเนี่ยไปอ่านเนี่ยนะครับมันชัดเจนอยู่แล้วว่ามันต้องทำประชามติก่อน
ไปตามคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์มาเดี๋ยวนี้แล้วให้คุณสมพงษ์อ่านให้ฟัง
แล้วก็คุณชูศักดิ์เองนะครับเราก็ตั้งข้อสังเกตถึงไอ้ความเป็นนักกฎหมายแกเนี่ยเอ๊ะแล้วทำไมแกอ่านคำวินิจฉัยศาลแล้วไม่เก็ตหรือยังไงเพราะนั้น
ค่ะ
วันนี้ต้องรอตรงนี้พอรอเสร็จเนี่ยก็ดูว่า
อืม
ก่อนเข้าวันอังคารหน้านะครับ
ค่ะ
คือบรรจุไปแล้วเนี่ย17ร่าง
อืม
เป็นร่างของ พรรคประชาชนเขา
ค่ะ
แต่ร่างที่18เนี่ยอาจารย์วันนอร์พูดเหมือนกับว่าจะบรรจุด้วยนะครับแล้วก็คงเป็นประเด็นที่ ถ้ามีการบรรจุก็ อังคารพุธหน้าก็จะได้มีการอภิปรายมีการ พูดคุยกันในเรื่องเพราะ2วันนี้ก็จะใช้ในเรื่องของการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญนะครับแต่ว่าก็มีบทบาทของทางคุณธนานะวันนี้แถลงข่าวอย่างเป็นทางการ
ใช่ค่ะ เต็มที่ค่ะ กลุ่มเพื่อนไอติม <laughs> ให้เป็นกลุ่มเพื่อนไอติมอยากแก้รัฐธรรมนูญมากเลยเหมือนที่คุณอามี่บอกอาเมหรืออามี่บอกเลยบอกว่าอยากถามไอติมจังประชาชนได้อะไรจากการกระเฮี้ยนกระหือรือจะแก้รัฐธรรมนูญจานวันนอก็จะมาเสียคนตอนแก่นะ
อืม
ส่วนขงเบ้งก็เชียร์บอกไอติมนี่แหละบอกจะเป็นนายกคนต่อไป <laughs> เอาเลยเต็มที่กลุ่มสวพันใหม่ค่ะนันทนานันทวโรภาส
คุณนันทนา ครับ
แล้วก็นายนรเศรษฐ์ปรัชญากรและเทวฤทธิ์มณีฉาย
กลุ่มเดียวกันนะ
กลุ่มนี้คือกลุ่มสวใหม่คือนอกจากเห็นหน้าอาจารย์นันนาแล้วเนี่ยวันนี้ก็ได้เห็นกลุ่มเพื่อนนันทนาด้วยทั้งหมดเนี้ยเขาบอกว่าอย่างนี้จุดยืนก็คือ สนับสนุนร่างรัฐธรรมนูญของพรรคประชาชน
อืม
กลุ่มเพื่อนไอติมจ้ะยินดีนะคะที่จะถูกลดอำนาจสวในการลงมติแก้รัฐธรรมนูญคือจากเดิมเนี่ยต้องเสียง1 ใน 3ใช่ไหมคะแต่ทางพรรคประชาชนเขาบอกไม่เอาขอให้ตัดเสียงสวตรงนี้ออกไปเลย
ครับ
อาจารย์นันทนาและเพื่อนนันทนาบอกว่ายอมจะถูกตัดเสียงตรงนี้ออกไปเพราะอะไรเราไม่ได้มาจากประชาชนโดยตรง โห
เขาเลือกทางอ้อมเลือกกลุ่ม20วิชาชีพนะครับ
สวยเลยอะ สวยเลยอ่ะเจ้าตัวบอกว่าใช่ค่ะดิฉันและเพื่อนไม่ได้มาจากเสียงเลือกตั้งโดยตรงค่ะเพราะฉะนั้นก็ยอมให้ตัดตรงนี้ได้ค่ะ ส่วนอีกคนหนึ่งนรเศรษฐ์บอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มันมีปัญหาเรื่องที่มาและเนื้อหาเพราะโดยเฉพาะสว
จริงๆกับประเด็นเนื้อหานี่ก็น่าจะลงรายละเอียดให้สังคมรับรู้นะ
ว่าข้อไหนบ้าง
ว่าคุณมองตรงไหนที่มันเป็นเนื้อหาทั้งที่สาระส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นอะไรที่ตรวจสอบพฤติกรรมนะของนักการเมือง
และถ้าจะแก้ก็แก้เฉพาะรายมาตราสิคะ
ใช่ใช่
อย่างถ้าคุณมองว่าเนี่ยสวชุดปัจจุบันเนี่ยมีอำนาจมากทั้งการตรวจสอบอะไรต่างๆและไม่ได้มาจากประชาชนคุณก็แก้ระเบียบข้อนี้สิทำไมต้องจัดทำทั้งฉบับให้มันเปลืองเงินเปลืองเวลาเปลืองทรัพยากรของประเทศด้วยล่ะ
ก็ต้องเป็นสูตรคูณนะครับว่าจะต้อง ร่างใหม่ทั้งฉบับแต่ว่าในส่วนของอาจารย์นันทนาเนี่ยอย่างที่ท่านผู้ชมก็เห็นรายงานตลอดนะว่ากลุ่มนี้ก็มีเต็มเหนียวครับ30
ค่ะ
คน แต่ว่าวาระหนึ่งเนี่ยต้องใช้ถึง67นะครับ
<laughs> ไม่ถึง 67 ค่ะ
เพราะนั้นถ้าสมมติอาจารย์วันนอร์บรรจุนะครับก็เชื่อว่า มีข้อกังวลว่าถ้าบรรจุแล้ว อาจจะไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญไหมแต่ว่ามันจะต้องมีการลงมติ
ใช่ค่ะ
ในวาระหนึ่งก่อนนะครับก็คืออังคารพุธ2วันนี้นะครับถ้าคุยกันได้จบรอบแรกเนี่ยก็จะมีการลงมติ
ค่ะ
และการลงมตินี่ผมเชื่อว่าสวส่วนใหญ่ ไม่เอาด้วย1 ใน 3เนี่ยคงไม่ถึงนะครับเพราะนั้นมันก็จะจบไปเลยก็คือมันก็จะ
ค่ะ ใช่
ตกไปนะครับ ก็ไม่ต้องรอจังหวะที่จะไปร้องศาลรัฐธรรมนูญซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นสถานการณ์ที่ต่างจากปี
ค่ะ
63ตอนนั้นสวช่วงนั้นเนี่ยเขาก็สนับสนุนแก้รัฐธรรมนูญไงเพราะตอนนั้นสมัยพลเอกประยุทธ์แล้วก็แก้กติกาเลือกตั้งอะไรแต่ตอนนั้นนี่พอผ่านวาระหนึ่งไปแล้วนะครับแล้วจะตั้งสสรเนี่ยทางกลุ่มของสวสมชายตอนนั้นก็มีการยื่นไปที่ศาลรัฐธรรมนูญมันก็เลยเป็นที่มาของ
ใช่
คำตัดสินที่ 4/2564 ที่บอกว่ามันต้องทำประชามติก่อนเพราะนั้นอันนี้ก็ยังต้องติดตามนะครับว่าแนวโน้มอาจารย์วันนอร์จะเปลี่ยนใจเปลี่ยนท่าทีหรือไม่แต่ผมว่างานนี้อย่างที่พี่เปลวสีเงินท่านก็
ค่ะ ค่ะ
ตั้งข้อสังเกตในข้อเขียนนะครับท่านก็บอกว่ามันแปลกไงเพราะว่าเรื่องเดียวกันเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
เมื่อต้นปีที่แล้วบอกว่ามันทำไม่ได้เพราะมัน สวนกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแล้วพอมาปีนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยบรรจุเข้าไปใหม่บอกว่ามันสามารถที่จะเอามาพิจารณาได้นะครับอันนี้ก็อาจจะเห็นถึงความไม่ปกติที่เกิดขึ้นอาจารย์วันนอร์เนี่ยก็อย่างที่ FC ทักนะอาจจะเสียคนถูกวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องนี้ได้นะครับว่า ไม่ได้ พิจารณาอย่าง ถ่องแท้ในเรื่องของคำวินิจฉัยศาลที่ว่าเนี่ยนะครับ
ค่ะ เนี่ยทุกคนก็ไม่เห็นด้วยนะเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยคุณนิวัฒน์เขาบอกทำอย่างอื่นเป็นบ้างไหมอ่ะ <laughs> จะแก้รัฐธรรมนูญอย่างเดียวเลย
ก็ธงเขาต้องแก้รัฐธรรมนูญเพื่อที่จะ
เขาชัดเจน
ลดผลกระทบนะครับที่มีแล้วก็นี่เข้ามา เกือบกลางเดือนแล้วไง
ใช่
ก็ต้องลุ้นปปชนะครับเดือนนี้ปปชเขาจะเคาะเรื่องจริยธรรมของพรรคประชาชนหรือไม่เพราะตรงนี้
ใช่ใช่
เป็นเรื่องใหญ่นะครับเพราะว่ามันเป็นไปตามรัฐธรรมนูญปี
ค่ะ
60 เลยแล้วก็ถ้าเคาะจริยธรรมก็ไปต่อที่อัยการสูงสุดแล้วก็ไปศาลฎีกาศาลฎีกายืนออกมาเนี่ยครับตัดสิทธิทางการเมืองตลอดชีวิตอันนี้น่าจะเป็นเหตุผลหนึ่ง
อืม
ที่ทำให้ประชาชนเนี่ย
อยากแก้รัฐธรรมนูญ
ถึง ผลักดันในเรื่องนี้มากแต่ดูแล้วนะครับ มีความหวังที่จะแก้ไม่ได้แน่นอนเพราะว่าเสียงสวส่วนใหญ่เนี่ยไม่น่าเอาด้วยครับเพราะว่าทาง รองเกรียงไกรนี่ท่านก็บอกว่า ฟังน้ำเสียงดูเนี่ยก็อยากให้แก้เป็นรายมาตราเหมือ่นอย่างคุณพิสิทธิ์อะไรเนี่ยครับเพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญเราก็จะเห็นการเล่นใหญ่ของทั้งประชาชนแล้วก็อาจารย์นานานี่ก็มาซ้ำเนาะ
ใช ค่ะ
ก็ออกมาแต่ว่าก็เป็นมุมมองของกลุ่มอาจารย์วันนอร์นะครับ30 คน ก็เป็นสายพันธุ์ใหม่ ก็ยื่นตาม
ก็ตามเนี้ย
พรรคส้มเขาเลยอ่ะเห็นด้วยกับ่ที่พรรคส้มยื่นนะครับ
ใช ใช่ค่ะ
ตามล่าหาแสงเหนือแบบสบายๆ ในประเทศรัสเซีย แนวหน้าออนไลน์ World Express ร่วมกับ Around the World ชวนไปเที่ยวชมแสงเหนือในเมืองมูร์มัน เหนือสุดของประเทศรัสเซีย ออกเดินทางจากกรุงเทพสู่มอ 80